การใช้ชีวิตในระดับที่ 2 ระดับที่ 2 หมายความว่า ผู้คนสามารถเริ่มทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้น อย่างไรก็ตาม COVID-19 ยังคงอยู่ในทุกที่ ดังนั้นเราต้องใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย เพื่อให้เรามีความปลอดภัย มีการกำหนดข้อจำกัดและแนวปฏิบัติสำหรับการชุมนุมของผู้คน ซึ่งรวมไปถึงการจัดงานในชุมชน ทางศาสนา และทางวัฒนธรรม เช่น งานแต่งงาน งานศพ และพิธีฝังศพทั้งหมด รวมไปถึงงานสำคัญที่จัดภายในบ้านด้วย ท่านสามารถตรวจสอบข้อจำกัดล่าสุดได้ที่ www.covid19.govt.nz ท่านสามารถทำให้ตนเองมีความปลอดภัยได้โดย การล้างมือของท่านอยู่เป็นประจำ โดยการฟอกสบู่และเช็ดมือให้แห้ง วิธีการนี้จะช่วยให้มีความปลอดภัยมากขึ้น ไม่จามหรือไอไปในอากาศ แต่ให้จามหรือไอใส่ข้อศอกตนเอง เพื่อไม่ให้ท่านกระจายเชื้อไวรัสออกไป บันทึกสถานที่ที่ท่านไปและใช้เวลานั้นๆกับผู้ใด เพื่อในกรณีที่มีผู้หนึ่งผู้ใดป่วย จะสามารถติดตามหาผู้อื่นที่อาจจะป่วยตามไปด้วยได้ เข้าใกล้ชิดกับผู้คนที่ท่านรู้จักเท่านั้น อยู่ห่าง 2 เมตรจากผู้คนที่ท่านไม่รู้จัก หากท่านอยู่ในสถานที่โล่งเช่น สวนสาธารณะ หรือชายหาด อยู่ห่าง 1 เมตรจากผู้คนที่ท่านไม่รู้จักในสถานที่ต่างๆ เช่น ร้านค้าหรือร้านขายขนมปัง ในระบบขนส่งสาธารณะ ให้นั่งกับคนที่ท่านรู้จัก หรือทิ้งให้ที่นั่งติดกับท่านเป็นที่ว่าง อย่ายืน หากท่านป่วยให้อยู่กับบ้าน อย่าออกไปทำงานหรือไปโรงเรียน หรือใช้เวลาอยู่ร่วมกับผู้อื่น หากท่านมีอาการเป็นหวัดเช่นน้ำมูกไหล หรือไอ ให้ไปรับการตรวจหาเชื้อ COVID-19 และโทรหา Healthline ที่หมายเลข 0800 611 116